สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายพรคนเก่าคนเดิมมาอีกแล้วจ้า ยายพรจะมาต้มยำกุ้ง กินกับอันเส้นก๋วยเตี๋ยวเด้อจ้ามื้อนี้ อันนี้ก็เครื่องปรุงของเฮาก็มีมะนาวข่าตะไคร้ใบมะกรูดบักพริก แล้วก็ใบผักชีนะจ๊ะ นี่ละแช่แข็งทั้งนั้นเลยพี่น้องของแช่แข็ง <laughs> ยกเว้นมะนาวกับใบผักชีละเก็บมาจากสวน อันนี้บ่ได้แช่แข็งก็สดอยู่ ของมาจากไทยทั้งนั้นเลยค่ะ แต่เอามาแช่แข็งไว้มันก็ยังเขียวอยู่เนาะพี่น้อง การเก็บถนอมอาหาร ที่ว่าไว้สดคือเก่าเราก็ต้องแช่ช่องฟรีซพี่น้อง เนี่ยยายพรก็จะใส่เห็ดแชมปิญองนะคะ เพราะว่าไม่มีเห็ดฟางค่ะ ใส่แชมปิญองแทนจ้า ใส่มะเขือเทศหน่วยหนึ่งใส่หอมใหญ่หัวหนึ่งเนี่ยยายพรก็ต้มน้ำไว้แล้วจ้า เดี๋ยวเครื่องปรุงยายพรก็สิมีนี่ล่ะคะนอแล้วก็ไอ้น้ำพริกเผาต้มยำจ้ะน้ำปลาแต่ น้ำปลานั่นยายพรบ่ใส่ดอกยายพรก็มาโชว์ไปสั่นละ <laughs> อัน นี่ล่ะจ้าเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องกันเลยจ้ะ ขั้นแรกเราก็สิมาหั่นเห็ดก่อนจ้ะผ่าครึ่งนะคะ ผ่าเห็ดผ่าครึ่งผ่าครึ่งพี่น้อง เห็ดนี่มันแซ่บเด้พี่น้องมันมันกินดิบก็ได้เด้ ตะกี้ยายพรก็บ่กล้ากินดอกเห็นฝรั่งเขาเจ้ากินเขาเจ้าสิอั่น หั่นบางๆแล้วใส่กับสลัดแหมมันสิมันแหมจ้ะ ตะกี้เห็นแต่บ้านเฮาว่ากันเห็ดบ่สุกนี่อย่ากินเด้เดี๋ยวมันเบื่อจั่งซี้นะแต่เห็ดอีตัวเนี้ยกินได้จ้ะ หั่นแล้วก็สิมาหั่นหอม ใหญ่ หั่นหอมใหญ่ใส่นำพี่น้อง กับมะเขือเทศนี่ล่ะสิได้มีสีสัน มันก็สิได้เปรี้ยวนำมาล่ะมะเขือเทศก็ได้เราจะไว้ใส่ตอนท้ายอะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ของทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วก็เฮาบัดนี้เฮาก็รอน้ำเดือดแล้วบัดนี้ นี่จ้ะเฮ็ดง่ายๆเนาะต้มยำบ่ได้ยากเลย แต่กี้คิดแต่ยากเด้สมัยเฮ็ดกับข้าวบ่ทันเป็นคือจั่งยากแท้เฮ็ดกับข้าวอะนะเฮ็ดแนวใดเคยแต่กินพอมาเฮ็ดซะแท้โอ้มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เครื่องลงไปแล้วจ้ะบัดนี้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดบักพริก ใส่ลงไปจ้า นี่ละจ้า ใส่ทุกอย่างลงไปก่อนเครื่องปรุงมันจะได้หอมๆเนาะ สีสันเห็นบ่ทุกอย่างยังเขียวอยู่พี่น้องก็แช่สดเด้ยายพรแช่สดขอโอ้บ่แม่นแช่ของ ช่องฟรีซเนี่ยยายพรก็เติมคนอร์ลงไปละจ้ะเครื่องปรุงยายพรก็มีคนอร์นี่ล่ะ จ้ะคนนิดหน่อยคนนิดหน่อย รอมันเดือดเราก็สิใส่กุ้งใส่ ปลาหมึกกันจ้ะ ปลาหมึกกุ้งก็ซื้อแช่แข็งอะล่ะพี่น้องบ่ได้มีของสดดอก เขาสิแบบแช่แข็งมาขายอะนะนำร้านไทยอะจ้ะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ปลาหมึกลงไปละค่ะปลาหมึกกับกุ้งจ้ะ กินคนเดียวพี่น้อง เฮ็ดบ่หลายดอกเฮ็ดส่ำนี้ล่ะเพราะว่ายายพรกินคนเดียว แฟนเราก็บ่กินนำดอกอาหาร นี่ล่ะจ้าปิดฝาไว้นิดนึง นะพอเดือดแล้วค่ะพอบุบๆแล้วเราก็เติมเห็ดลงไปแล้วจ้ะ โดนๆกินเที่ยนึงก็แซ่บเด้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ต่างถิ่นแหม อาหารของคนต่างถิ่นก็จั่งซี้แหละพี่น้อง คิดอยากกินเราก็เฮ็ดกินไปซื้อกินมันก็แพงคือว่าล่ะเนาะ นี่ล่ะจ้า รอมันเดือดอีกครั้ง เราก็สิเติม น้ำพริกเผา น้ำพริกเผายายพรใช้แบบไอ้น้ำพริกเผาสำหรับต้มยำเด้อจ้ะ มันสิกลมกล่อมมันสิแบบเหมือนกับเขาปรุงมาแล้วอะ มันจะมีรสเปรี้ยวด้วยมัน น้ำพริกเผา มันยายพรเฮ็ดแบบน้ำใสเด้อจ้ะ อันนี้ก็เติม หอมใหญ่ลงไป น้ำใสบ่แม่นน้ำข้นคันน้ำข้นเราก็สิใส่นมเนาะ แต่ยายพรมักน้ำใส นี่ล่ะจ้ะ รอสักพักเดี๋ยวเราก็ใส่เครื่อง น้ำพริกเผาลงไปจ้ะ น้ำพริกเผานี่มันสิออกรสเปรี้ยวนิดๆพี่น้องเราจะชิมเบิ่งคันผู้ใดบ่มักเปรี้ยวแรงก็ รสชาติมันกลมกล่อมแล้วจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ก็ไม่ต้องใส่มะนาวก็ได้อันนี้เราใส่มะเขือเทศลงไปมันก็จะเพิ่มรสชาติเพิ่มสีสันขึ้นมาหน่อยเนาะ นี่ล่ะจ้า เสร็จแล้วพี่น้อง ใครอยากใส่มะนาวก็ใส่ได้จ้ะยายพรก็สิใส่อยู่มะนาวอ่ะแต่ว่าบีบใส่ที่หลังอะจ้ะ ชิมเบิ่ง โอเคแซ่บเลยเด้พี่น้องรสชาติกลมกล่อมแล้ว คันผู้ใดรสจัดจ้านกว่านี้ก็เติมเอาอีกเด้อพี่น้องมักนาวมักหยังก็เติมไป ยายพรก็ใส่อยู่แต่บ่ได้ใส่ลงในหม้อเด้อจ้ะยายพรก็สิมาบีบใส่ที่หลังในตอนเราตักใส่ถ้วยอะจ้ะ นี่ละจ้าใส่ต้นหอมผักชีลงไปขั้นตอนสุดท้ายเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยพี่น้องหน้าตาเป็นตากินบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อมากินนำกันบาดนี้ นี่ละเส้นก๋วยเตี๋ยวยายพรก็ต้มไว้แล้วล่ะเด้อพี่น้องแต่ว่ายายพรบ่ได้ต้มให้เบิ่งดอกคิดว่า เพื่อนๆก็ต้มเป็นกันทุกคนเนาะเนี่ยยายพรก็สิมาตักราดเส้นก๋วยเตี๋ยวจ้า ใส่แทนน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนั่นล่ะพี่น้องเป็นต้มยำเส้นเล็ก ใส่ต้มยำเนาะเส้นเล็กใส่ต้มยำเป็นบอกกันเขาเอิ้น นี่ล่ะจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ยายพรก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้าสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไป พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า